กราบสวัสดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะมาพบกับรายการถ่ายไปทั่ว อี พี สอง คือหลังจากที่เราถ่าย อี พี หนึ่งไปนะครับ ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม ยอดวิวใน YouTube น่าจะประมาณ หกสิบ วิว ยอดวิวใน Facebook น่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย กว่า รวมก็เกือบ ห้าร้อย วิว ตบมือ เราจึงได้ทำ อี พี สอง นะฮะ ซึ่งวันนี้ อี พี สอง เราก็ได้นางแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหน รู้จักกันดีในนามของน้องแนน น้องเป็นนักร้อง เสียงเพราะมาก สุดยอด นะฮะ วันนี้เราก็จะไปถ่ายที่ร้านคีตะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายที่อื่นด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง วันนี้จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ไปดูกันเลย ไป สวัสดี ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางแบบเราอยู่ข้างในนะฮะ ไปดู นี่ นางแบบ เจอกัน ไป ตอนนี้นะฮะ เราถ่ายที่ร้านคีตะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงเนี่ย ยิ้มอย่างเดียว <laughs> อยากเฮ็ดยังดอกยิ้มอย่างเดียว ไป ไปโลที่สองกัน โรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม โก และตอนนี้นะครับ เราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคมเป็นที่เรียบร้อย ถ่ายไปแล้วแป๊บนึง เป็นยังไงเนี่ยครับ ฮ้อน <laughs> พอพร้อมกันเลยครับ ฮ้อน ฮ้อนนี่ดิไป ตอนนี้อยู่ที่ location สนามบอล ไปดูกัน ไป ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ่ายมาสองชั่วโมงหนึ่ง ได้จักรูปวะว่ามันแบบสูๆเด้ ได้สองรูป อืม ได้สองรูป งึด ฉันงึดอีเลย เดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูรูปอีกทีหนึ่ง ไป ตอนนี้เราก็ได้มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางแบบอยู่ข้างใน อยู่ใส่วะ เอ้า นางแบบเสีย